Dr. Dog by Babette Cole. This is the Gumboil family. นี่คือครอบครัวกัมบอย And this is their dog. He's a doctor. และนี่คือเจ้าตูบของพวกเขา ซึ่งเป็นหมอ Dr. Dog went to a conference in Brazil to give a talk about bone marrow. คุณหมอฮ่องฮ่องเดินทางไปประชุมที่บราซิล เพื่อคุยเกี่ยวกับไขกระดูก While he was away, Granddad and the Gumboil children got ill. ระหว่างที่เขาไม่อยู่ คุณปู่และเด็กๆในครอบครัวกัมบอยป่วย We'd better get him back, said Ma Gumboil. เราต้องไปตามเขากลับมา คุณแม่กัมบอยบอก So they sent a telemessage to Brazil. ว่าแล้วพวกเขาก็ส่งข้อความไปที่บราซิล Telemessage. We are all ill. Come home. Love, Gumboils. ข้อความด่วน พวกเราป่วยกันหมด กลับบ้านนะ รัก ครอบครัวกัมบอย And Dr. Dog came home. แล้วคุณหมอฮ่องฮ่องก็กลับมาบ้าน Kurt Gumboil had been secretly smoking in the bicycle shed. He had a wicked cough. "It's not good to smoke," said Dr. Dog. เคิร์ตกัมบอยแอบสูบบุหรี่ในโรงเก็บรถจักรยาน เขาไออย่างหนัก การสูบบุหรี่เป็นสิ่งที่ไม่ดี คุณหมอฮ่องฮ่องบอก These spongy things inside our chests are called lungs. They are our breathing machines. เจ้าส่วนที่มันเหมือนฟองน้ำที่อยู่ในอกของเรานั้นเรียกว่าปอด พวกมันเป็นเครื่องหายใจของเรา Smoking fills them up with dirty tar, then they don't work properly, and so we cough. การสูบบุหรี่ทำให้มันเต็มไปด้วยสารสกปรกจากควันบุหรี่ จนทำให้มันไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ เราจึงไอ Gertie Gumboil had not been wearing her raincoat and hat. เกอร์ตี้กัมบอยไม่ได้สวมเสื้อกันฝนและหมวก She caught cold and got a sore throat. เธอจึงเป็นหวัดและเจ็บคอ The germs attack her tonsils. เชื้อโรคจู่โจมต่อมทอนซิลของเธอ "She's got tonsillitis," said Dr. Dog. เธอเป็นต่อมทอนซิลอักเสบแล้วแหละ คุณหมอฮ่องฮ่องพูด "I will have to operate." So he took them out. ฉันต้องผ่าตัดให้ ว่าแล้วเขาก็จัดการเอามันออกไป Kev Gumboil was scratching his head like mad. เคฟกัมบอยเกาหัวของเขาอย่างบ้าคลั่ง "She's got nits," said Dr. Dog. "These are eggs laid by little insects called lice." เขามีเหา คุณหมอฮ่องฮ่องบอก นี่คือบรรดาไข่ที่ถูก ไข่ไว้โดยแมลงตัวเล็กๆ ที่เรียกว่าเหา This is one. They live in your hair. นี่ไงตัวหนึ่ง มันอาศัยอยู่ในผมของเธอ He plastered Kev's hair with smelly shampoo to kill the lice, and Kev had to wear it all day at school. เขาจึงพอกผมของเคฟด้วยแชมพูกลิ่นฉุน เพื่อฆ่าเหา และเคฟต้องอยู่อย่างนั้นไปตลอดทั้งวันที่โรงเรียน "Never swap combs and brushes with anyone," said Dr. Dog. ห้ามใช้หวีหรือแปรงร่วมกับผู้อื่นเลยนะ คุณหมอฮ่องฮ่องกำชับ Baby Gumboil did not wash his hands after going to the toilet. Then he sucked his thumb. กัมบอยน้อย ไม่ได้ล้างมือหลังจากเข้าห้องน้ำ จากนั้นเขาก็ดูดนิ้วหัวแม่มือตัวเอง Ew. And he let other children stick their fingers up his nose. แถมยังปล่อยให้เด็กคนอื่นแหย่นิ้วเข้าไปในจมูกเขาด้วย So he got tummy ache. ดังนั้นเขาจึงปวดท้อง "He's caught worms," said Dr. Dog. "They are breeding in his tubes." เขาเป็นพยาธิคุณหมอฮ่องฮ่องพูด พวกมันขยายพันธุ์อยู่ในลำไส้ของเขา The worms wriggle inside you until they reach your bottom. There they lay itchy little eggs. พยาธิเหล่านี้ชอนไชไปในตัวเธอ จนกระทั่งมันไปถึงก้นเธอ ที่นั่นพวกมันจะวางไข่ที่คันๆของมัน If you scratch your bum, the eggs go under your fingernails. ถ้าเธอเกาที่ก้นของเธอ บรรดาไข่เหล่านั้นก็จะติดไปกับเล็บของเธอด้วย Sucking your thumb makes the eggs go back in your tummy, where they hatch into more worms again. การดูดนิ้วจะทำให้ไข่เหล่านี้กลับไปอยู่ในท้องของเธอ ที่ซึ่งพวกมันจะฟักตัวเป็นพยาธิเพิ่มขึ้นอีก "Never scratch your bum and suck your thumb," said Dr. Dog. ห้ามเกาก้นของเธอและดูดนิ้วอีกนะ คุณหมอฮ่องฮ่องสั่ง Fiona Gumboil felt dizzy. Fiona Gumboil รู้สึกเวียนหัว "It's all those cartwheels she's been turning," laughed her parents. นั่นก็เป็นเพราะพวกล้อที่เธอไปหมุนนั่นแหละ พ่อแม่ของเธอหัวเราะ "Rubbish," growled Dr. Dog. "She's got earache." ไร้สาระ คุณหมอฮ่องฮ่องตวาด เธอมีอาการปวดหู There are tiny bones inside our ears that help us balance. มีกระดูกชิ้นเล็กๆ ภายในหูของเราที่ช่วยให้เราทรงตัว Earache can affect these and make us dizzy. อาการปวดหูจะส่งผลกระทบกับกระดูกเหล่านี้ และนั่นจึงทำให้เราเวียนหัว Dr. Dog gave her some pills. คุณหมอฮ่องฮ่องจึงจ่ายยาให้เธอ Granddad had been eating too many baked beans and drinking too much beer. คุณปู่ได้กินถั่วอบมากเกินไป แถมยังดื่มเบียร์มากเกินอีกด้วย He's got terrible wind, said Dr. Dog. เขามีลมมหาประลัย คุณหมอฮ่องฮ่องบอก Here's a picture of your inside tubes. นี่คือภาพภายในลำไส้ของเธอ Beer and baked beans make gases in your tummy. The only way they can escape is to blast out of your bottom. เบียร์และถั่วอบทำให้เกิดแก๊สในท้องของเธอ ทางเดียวที่พวกแก๊สเหล่านั้นจะเล็ดลอดออกมา ก็คือ ระเบิดออกทางก้น It's disgusting, Dr. Dog told Ma and Pa Gumboil. If you don't take better care of your family, there will be a serious accident. น่าขยะแขยงจริงๆ คุณหมอฮ่องฮ่องบอกคุณพ่อคุณแม่กัมโบยว่า ถ้าพวกคุณไม่ดูแลครอบครัวของคุณให้ดีกว่านี้ ปัญหาใหญ่จะตามมาแน่ๆ So what? Said the Gumboils. We've got you to look after us, haven't we? แล้วไงล่ะ พวกกัมบอยพูด พวกเรามีคุณคอยดูแลพวกเราอยู่แล้วนี่ จริงไหม Meanwhile, Granddad's dangerous gases were building up and ขณะนั้นเองแก๊สอันตรายของคุณปู่ก็ค่อยๆ ก่อตัวเพิ่มขึ้น และแล้ว He farted so hard that he blew the roof right off the house. เขาผายลมอย่างรุนแรง แรงจนระเบิดหลังคาบ้านกระเด็นไปเลย Bang! Whee! Told you so, said Dr. Dog. ผมเตือนแล้ว คุณหมอฮ่องฮ่องพูด Once the roof had been put back and he had made everyone better, Dr. Dog fell ill himself. เมื่อซ่อมแซมหลังคาบ้านและช่วยให้ทุกคนมีสุขภาพดีแล้ว คุณหมอฮ่องเองก็รู้สึกไม่ค่อยสบาย You're suffering from stress, Dog, said the doctor. What you need is a holiday away from that pesky family. คุณกำลังจมอยู่กับความเครียด คุณฮ่องฮ่อง คุณหมอของเขาบอก ที่คุณต้องการตอนนี้ ก็คือวันหยุดพักผ่อนห่างจากครอบครัวที่น่ารำคาญนั้น Just what the doctor ordered, said Dr. Dog. They'll never find me here. ตามอย่างที่คุณหมอสั่ง คุณหมอของห้องพูด พวกเขาไม่มีทางหาผมเจอที่นี่แน่ Need holiday to recover from accident. We're joining you soon. Love, Gumboils. ต้องการพักผ่อนเพื่อพักฟื้นจากอุบัติเหตุ พวกเรากำลังตามไปสมทบกับคุณในเร็วๆนี้ รัก ครอบครัวกัมบอย Oh no! Said Dr. Dog. ไม่นะ คุณหมอห้องโอครวญ The end. จบแล้วครับ